สวัสดีครับผู้ชมทุกท่านครับขอต้อนรับผู้ชมทางบ้านทุกท่านนะครับสู่รายการดีๆสาระดีๆแบบนี้กับรายการ Anti Aging by หมอมาศนะครับและผมเป้พีระยุทธนะครับอยู่กันในเรื่องราวศาสตร์แห่งการชะลอวัยศาสตร์แห่งการย้อนวัยและเรื่องราวการนำเสนอนวัตกรรมต่างๆนะครับที่ย้อนวัยนะครับภายนอกนะครับเรานำศาสตร์ทั้งสองศาสตร์ที่เข้ามาไม่ว่าจะเป็นภายในและภายนอกมาผสมผสานกันนะครับทำให้นะครับมีร่างกายสมบูรณ์แบบสูงสุดและดูสวยดูหล่อย้อนวัยได้หลายๆปีเลยนะครับนั่นเป็นเรื่องราวที่ใครหลายคนนะครับเรียกว่าใฝ่หานะครับอยากดูดีนะครับอยากมีสุขภาพที่ดีอยากมีองศาผิวพรรณดูแลหน้าที่ดีนั่นเป็นปัจจัยการตอบโจทย์อย่างชัดเจนนะครับวันนี้นะครับเราอยู่กับพี่หมอมาศไม้ประเสริฐแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศาสตร์แห่งการชะลอวัยย้อนภายในและภายนอกครับพี่หมอมาศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โหพี่หมอมาศเรียกว่าเป็นคนหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นแพทย์ท่านหนึ่งเป็นอาจารย์ท่านหนึ่งที่ค่อนข้างจะงานเยอะ
อืม อืม
แต่ก็นะครับยังมีเรื่องราวนะครับมาเผยแพร่ให้กับผู้ชมทางบ้านเก็บออกมาอีกเยอะเหมือนกันนะครับงานเยอะมากนะพี่หมอมาศช่วงนี้ได้ข่าว
อืม ใช่ เยอะมาก
ดูแลตัวเองยังไงอ่ะ
หลายสิ่งอย่าง
อืม
อืม หลายสิ่งอย่าง
อาอาทิเช่นนอนหลับพักผ่อนก็ดีด้วยนะครับดูแลสุขภาพก็ดีด้วยอาหารการกินบริโภคดีด้วย
ถูกต้อง ใช่ ใช่
อ่ะวันนี้เห็นบอกว่ามีเรื่องราวหนึ่งนะครับที่เกี่ยวพันเชื่อมโยงในภาวะของลำไส้
อืม เออ
ที่เกิดจากปัญหาภายในเป็นยังไงบ้างครับพี่หมอ
ใช่ เราไม่ต้องพูดอะไรมากมาย
อืม
เราไปดูตัวอย่างเคสคนนี้ดีกว่านะ
อ่า
น้องคนนี้เนี่ยเป็นเคสที่มีผื่นไร้สาระบ้าบอคอแตกเต็มตัวมาตลอดเลย
อืม
รักษามาหลายที่หลายครั้งหลายคราหลายสิ่งอย่างนะครับ แล้วก็ได้มารู้จักภาวะแพ้อาหารแฝงลำไส้รั่วเชื้อราในลำไส้ แล้วก็ทำการรักษาแล้วผลลัพธ์ของเธอดีขึ้นอย่างไร หลังจากผ่านการรักษาด้วยวิธีนี้ไปเกือบ สาม เดือนนะครับโดยที่เธอรักษาภาวะนี้มาร่วมเกือบ
อืม
สิบ ปีนะครับ เราไปฟังคลิปนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังว่าภาวะนี้คืออะไร แล้วมันเกิดขึ้นได้อย่างไรครับ
อ่ะคุณหลินได้มีการตรวจแพ้อาหารแฝงอ่ะบอกไปเลยดีกว่าเพราะว่ายัง
อืม ใช่
งงๆอยู่ว่าจะคุยอะไรดีใช่ไหมได้เคยตรวจแพ้อาหารแฝงไว้ใช่ไหมครับ
อืม
เคย
แล้วเป็นไงบ้าง
สองก็ตรวจสองครั้ง
ตรวจสองครั้งไปแล้ว
ตรวจครั้งแรกก็แพ้ประมาณเยอะมาก
เยอะมากแต่ก่อนที่จะมาตรวจเนี่ยมีอาการอะไรยังไงบ้าง
ก็เป็นผื่นลมพิษนอนไม่หลับเครียด
เป็นผื่นลมพิษตามตัว
เป็นทั้งตัวแล้วก็เป็นที่หน้าด้วย
อืม อืม
อ๋อแล้วเป็นที่หน้าด้วยเยอะมาตอนนั้นเป็นเยอะมา
ก็เยอะถ้าเกิดอากาศเปลี่ยนปุ๊บก็คือจะเป็น
เป็นผื่นคันเลย
เป็นทุกครั้งที่อากาศเปลี่ยน
แล้วมีสิวขึ้นไหมฮะ
มี
มีสิวขึ้นที่หน้าด้วย
สิวไม่เยอะส่วนใหญ่สมัยก่อนจะเป็นผื่น
เป็นผื่นขึ้นแล้วตามตัวมีไหม
เป็นลมพิษ
เป็นลมพิษตามตัวด้วยแล้วมีอาการท้องอืดท้องจุกเสียดท้องผูกมีไหมครับ
มี
มีครบทุกอย่างเลยนะครับ แล้วก็เป็นอะไรที่แบบรู้สึกว่าตื้อๆไม่ค่อยสดใสไม่ค่อยคล่องแคล่วเป็นไหม
ก็เป็น
เป็นหมด หลังจากตรวจแพ้อาหารแฝงไปแล้วเนี่ยนะครับ หลังจากตรวจไปแล้วแล้วดูแลสุขภาพแล้วลดในเรื่องราวของอาหารที่แพ้แล้วเนี่ยประมาณกี่เดือนเห็นผล หรือเริ่มเห็นเลย
ก็ตอนที่เอ่อหยุดกินอาหารแฝงเอ้ยหยุดกินอาหารที่สั่งที่
หยุดกินอาหารที่เราแพ้
อืม
สั่งห้ามเนี่ยก็ประมาณสองอาทิตย์มันก็จะเริ่มดีขึ้น
เออ ดีขึ้นในลักษณะยังไงบ้างอะไรที่บ่งบอกมาเราเรารู้สึกว่าจากภายในเลยป่ะฮะ
ก็รู้สึกว่าเวลาอากาศเปลี่ยนก็คือมันก็ไม่เป็นเหมือนที่เคยเป็น
ไม่เป็นเหมือนที่เคยเป็น
อืม
แต่ช่วงนั้นคือมาทำเลเซอร์ที่เนี่ย e-matrix อะไร
อีแมทริกนั้นรักษารอยแผลเป็น
มันมีติกด้วย
ก็คือมันอยู่ในช่วงที่แบบหยุดอาหารแล้วก็ทำเลเซอร์ก็ผ่านไปประมาณสองสามอาทิตย์ก็คือดีขึ้นมาก
รูขุมขน อ่ะฮะ ดีขึ้นแล้วรู้สึกว่า
อืม
texture ของผิวก็ดูดีขึ้นที่หน้านี่ผิวเริ่มรู้สึกเนียนขึ้น
ก็ ก็รู้สึกว่าดีขึ้น
รู้สึกดีขึ้นนะครับแต่สิ่งหนึ่งเนี่ยก็คือในเรื่องราวของการแพ้อาหารแฝงเนี่ยเป็นเรื่องราวใหญ่เพราะว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือท่านผู้ชมทางบ้านคนที่แพ้อาหารแฝงปล่อยมันแพ้แพ้แพ้ทำให้ภูมิคุ้มกันมันต่ำใช่ไหมครับ
อืม อืม
เอ่อคุณหลิงเองเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยมีปัญหาเรื่องภาวะของที่แพ้อาหารแฝงเยอะ
อืม
และปรากฏว่าภูมิในร่างกายมันก็ต่ำใช่ไหมครับ
เขาไปมาหลายคลินิกแล้ว
เข้าไปมาเยอะเลยเหรอ
ไปมาจนกระทั่งเขาบอกว่าไงจำได้ไหมวันนั้นคุยกับหมอว่าไงที่นี่
หลายที่เหรอ
โอ้ก็
จะเป็นที่สุดท้ายแล้วค่ะพูดอย่างนี้เลย
จบกันเลยใช่ไหม
ใช่ป่ะท้าด้วย
ก็คือไปมาหลายที่มาก
อืม
ประมาณยี่สิบกว่าที่ที่ไหนดังเนี่ย
ฮะ
เขาไปมาเยอะมาก
ใช่ คือไม่ต้องเอ่ยชื่อละกันแต่ว่า
เยอะเยอะไปป่ะ
เออ
ที่ไหนที่เรียกว่าดัง
หรอ
ฉันไปมาหมด
ออก ก็คือไปมาหมดแล้ว
ยี่สิบกว่าที่
เขามาที่นี่เขาบอกว่าเนี่ยเป็นที่สุดท้ายแล้วนะที่เขาจะมา
คือเป็น หมายถึงว่าเป็นตั้งแต่เด็กแล้วไอ้นี้ไอ้โรคเนี้ยเป็นมา
โรคอะไรอ่ะผื่น
เห็นไปมาหลายที่เขาก็บอกเป็นเซปเดิมเป็นโรคผิวหนัง
อ๋อ
คือเขาเนี่ยมาครั้งแรกเนี่ยนะ
อักเสบ
อืมขุย
ผิวเขาเป็นผดเม็ดเม็ดไม้เขาเป็นผดหนาๆเป็นเม็ดเม็ดเม็ดใช่ไหม
เออ
อืม
ลืมเขาลืมละแล้วผิวเขาจะคล้ำกว่านี้
นานจัดมาก
ใช่
นานจัดมาก
คือเป็นตั้งคือพูดง่ายๆว่ารักษามาก็หลายที่เป็นมาเป็นหลายปีแล้วทีนี้
เป็นมานานแหละจนหมดหวัง
อืม
ก็ไปอ่านใช่ใช่ก็ไปอ่านในหนังสือ
แล้ว เขาไปอ่านหนังสือ
หนังสือ
cosmetic เจอ
cosmetic ก็ก็เขียนว่าที่คลินิกเนี่ย
อ๋อ
อืม
เออมีตรวจลำไส้รั่วซึ่ง
เออ
เราก็งง
คิดไหมว่าเราจะลำไส้รั่ว
ไม่อ่านตอนแรกก็งงแบบว่าลำไส้รั่วคืออะไรแต่พอไปอ่านว่าคุณหมอเขาเรียนจบจากที่นี่อะไรอย่างงู้นี้ก็เออ
มันรั่วยังไง
อืม
ก็ดูน่าเชื่อถือตอนแรกนึกว่าแบบมันจริงหรือเปล่าว่าไม่เคยได้ยินไงลำไส้รั่วแบบ
อืม
เออ
แบบว่าเมคขึ้นมาหรือเปล่าอะไร
เขาดูมั่วๆเปล่า
เออ
เงี้ย
อะไรเงี้ยอ่า
เออเราก็ คิดว่าก็ลองดูแล้วกันไม่รู้จะรักษาแนวไหนแล้วไงคือมันทุกแบบแล้วคือทำใจแล้วว่าที่นี่ก็ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ช่างมันอะไรอย่าง
อืมไปมาหมดแล้ว สุดท้ายละ
เออก็จบก็ดีกว่าไม่ทำอะไรซะเลย
เงี้ย เพราะว่าที่อื่นเขาก็คือบางที่ไปเขาก็บอกว่าเขาแบบ
เหนื่อยแล้วพอแล้ว
เขาให้เซรอยมาทา
อย่าง ไม่อย่างบางที่แบบอย่าง homeo อะไรแบบที่เขาแบบ homeopathy อะไรที่
โอ้นี่แปลว่าไปมาหลายที่
แบบทุก
ไปมาหมด
จริง
ทุกศาสตร์แล้วอะทุก
ถ้าพูดอย่าง อืมถ้าพูดแบบนี้
อืม
แขนงจนเขาบอกว่าเขาหมดหมอเขาบอกหมอ
แล้วเนี่ยอืม
เหลือเหลือหมอผีอย่างเดียวไม่ได้ไป
เขาบอกว่า ไม่หมอเขาบอกว่าเขาก็หมดมุกที่จะรักษาเราแล้วนะเขาก็ให้ยาที่แบบดีที่สุดของเขาแล้วเราก็ไม่หายไงเราก็
เหรอ อืม ก็เป็นยามาตลอด
อืม
มันก็คือรักษาทั้งโฮมิโอฝังเข็มยาจีนยาฝรั่งยาอะไรแบบ
อืม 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 อืม
ครับ
ทุกศาสตร์แล้วไงแบบ
อืม
ชีวจิตอะไรล้างลำไส้สวนล้างลำไส้ดีท็อก
ทำทั้งหมดโอ้โหนี่ครบ
ทำหมด
ทำหมด
หมดแล้ว
ทำแม้กระทั่งฉีดโอโซนเข้าไปในเลือดล้างเลือด
อืม อืม
โอ
ล้างตับคือ้ทำทุกอย่างที่แม้กระทั่งแบบไปโรงพยาบาลยันฮีล้างลำไส้ทำทุกอาทิตย์ทุกเดือน
โอ้ยลงมาห้ากลัว เออ
เออ
อะไรอย่างนี้
แต่คือสรุปเลยว่าไปมาทุกที่เจ็ดย่านน้ำใครว่าดี
เข้าไปหมด
ใช่ใครว่าที่ไหนดีไปหมดแล้วก็ทำทุก
ไปหมดจนณวันหนึ่งเนี่ย
แล้ว
อืม
แนว
จำจำได้ว่าเขามานั่งแล้วเขาบอกว่าเนี่ย
<laughs> ทำทุกแนว
ที่สุดท้ายแล้วค่ะ
ไม่ที่นี่คือมาแบบไม่ได้คาดหวัง
เออ
ไม่คาดหวังเลยเลย
แต่ทุกที่ที่ไปนี่คือจะคาดหวังนะ
คาดหวังหมดอืม
อืม
แต่ที่นี่มาแบบเออช่างมันก็ลองดูแล้วกันลำไส้รั่วอะไรไม่เข้าใจ
แต่เผอิญพอมาถึงปุ๊บแล้วตอนแรกเชื่อไหมคิดไหมพอหลังจากตรวจแล้วเพราะว่าพี่หมอพูดในครั้งแรกเรื่องราวของการแพ้เยอะเนี่ยเชื่อไหม
อืม
ไม่เชื่อ
ยังไม่เชื่อจะลอง
เพราะ
อืม
ดูก่อน
ว่าไม่เคยได้ยินไง
เออ
เออเขามาเขาหน้าเขาไม่ค่อยเชื่อแรกๆ
แบบ ไม่ไม่ไม่
อืม
จำได้
เชื่อนะแบบว่าอ่านแต่ว่าเคยเข้าไป search ในเน็ตไอ้พวก
อืม
เซปเดิมอะมีคนพูดเรื่อง gut leak เราก็งงเฮ้ยอะไรวะ
อืม
gut leak ไส้รั่วแต่พอมาที่นี่ก็มันมาพูดเรื่องลำไส้รั่วเราก็เลยเอ๊ะมันก็ตรงกับคนในเน็ตพูดเนอะ
อืมอืมอืม อืม
เราก็ช่างมันแล้วกันลองดู
อืม
พอหมอตรวจเสร็จก็โอ้โหทำใจไม่ได้แบบกินแป้ง
แพ้ของ ของที่ตัว
เยอะ
คิดดูดิกิน
เองแพ้ทั้งนั้นเลย
เป็นสิ่งที่ยังแพ้เยอะ
แบบ
อืม
มาก
ของที่ไม่แต่ก็คือแปลกใจว่าของที่หมอบอกว่าห้ามเนี่ยคือของที่เรากินเป็นประจำ
อืม
อืม
ก็เออมันก็แปลกเนอะอย่างอย่างแบบคือยี่
ขนมปัง
ทุกอย่างที่บอกว่าแพ้เนี่ยคือสิ่งที่
เออ
อืม
เราชอบกิน
กินทุกวันเลย
ข้าวโพดเงี้ยกินประจำอ่ะแพ้ถั่ว
อืม
อืม
ลันเตากินประจำแพ้
อืม
แพ้
อืม
ขนมปังนี่กินทุกวันแพ้
อืมแพ้
อืมอืม
นมวัวนมอะไรก็คือกินตลอดมัน
อืม
อืม
ก็แปลกดีแบบแม้กระทั่ง
มันก็ถึงเป็นอย่างนี้ไง
แม้กระทั่งแห้วอะไรอย่างนี้ก็ชอบกินด้วยนะยังงงว่า
อืม
<laughs>
แม่งแพ้แห้วด้วยเหรอ
เออ คุณสมหวังได้กินก็ยังเป็น
เออ
เออแบบ
อีก
เออ
ไม่แต่ก็ข้าวโพดนี่ชอบกินมากก็คือมันก็โผล่ออกมาว่าเป็นตัวที่แพ้
อืม
อืม
เราก็เลยเอ๊ะหรือจะตอนแรกก็ไม่กล้าหยุดกินนะมันก็เหมือนทำใจไม่ได้ก็เลยแบบ
อืม
ก็มาชั่งใจว่าแบบเออช่างมันหมอเขาบอกให้ลองหยุด
ก็ลองดู
ก็มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วอะก็เออ
เออ
อืมก็ดีกว่าไม่ทำอะไร
ลองดู
แล้วพอแกหยุดแกก็หยุดมานานเนี่ย
หยุดก็หยุดด้วยความทรมานนะก็คืออะไรที่ชอบกินก็คือแบบหักดิบ
จะ อืม หักดิบ
วันนี้
แต่เก่งแต่เก่งไงเป็น
แต่ดีขึ้นเยอะ
ทรมานมากเลยนะ
คนที่แบบว่าคือผู้ชมทางบ้านถ้าเกิดใครไม่เจอปัญหาในเรื่องราวแบบหนิงเนี่ยก็อาจจะไม่เกิดบท
อืม อืม
แบบทรมานมากของ
สรุปแล้วก็
อืม
ตั้งใจไงเพราะว่าก็จะเป็นแบบเดิมๆถ้าเป็นแบบเดิมๆถ้าให้เลือกแบบนั้นกับแบบนี้ก็เอาแบบนี้ดีกว่าจริงป่ะ
อืม
ก็แบบนี้เหมือนมีอนาคตแต่แบบนั้นก็
เออ อืม
คือมันไม่รู้จะรักษายังไงมันก็แบบ
อืม
มันก็เหมือนอยู่แบบทำใจไปเรื่อยๆแต่นี่คือมันเออเรารู้สึกว่าเราดีขึ้นเรื่อยๆนะ
อืม
นี่แล้วแกมาตรวจซ้ำหกเดือน
อะไร
อันนี้เป็นตรวจครั้งที่สองใช่
อ่ะ
ตัวครั้งที่
ไหม
ให้ดูให้ดูว่าดีขึ้นจริงๆให้ดูนะอ่ะ
สอง
อืม
ขอโทษนะเปิดเปิดเปิดอันนี้เดี๋ยวจะให้ดูว่าอันนี้คือครั้งแรกครั้งแรกเนี่ยจำนวนปริมาณเท่านี้เทียบกับครั้งที่สองเห็นไหมดูดิจำนวนลดลงนะ
ลดลง อืม
แล้วก็ titer อันเนี้ยจากร้อยร้อยกว่านะเนี่ย
เออ
ลดลงมาเหลือ
เฮ้ยเหลือสามสิบแปด
สามสิบเห็นไหมดีขึ้น
อ๋อนี่แต่ยังมียีสต์มีอะไรนิดนึง
แต่ว่าไอ้ของที่แกชอบก็หมดเลยเนี่ยขนมปังข้าวโพดถั่วลันเตานม
แครอท อืม หอยเชลล์ทานป่ะ
เหมือนเดิม
ทาน
เหรอ อุ้ยแต่ลดลงมาเยอะมากแล้วว่า
<laughs> ลดลงเยอะแต่ดีขึ้นเยอะค่ะดีขึ้นเยอะ
ก็คือหยุดหยุดจริงๆแบบว่าไม่กินแม้แต่คำเดียวเลยอะแต่ว่า
อืม
เออ
เคยครั้งหนึ่งอะลืมไปว่าแพ้
สุดยอด
ตัวหนึ่งอะลืมไปก็ไปกิน
กิน
ช่วงนั้นก็ไม่รู้ว่าเราลืมไปแต่ช่วงนั้นรู้สึกแล้วว่ามีผื่นขึ้น
เออพอกินปุ๊บมันเห่อะเลย
แล้วก็มานั่งนั่งคิดหน่อย เออสงสัยจะกิ กินถูกไอ้ตัวที่หมอห้ามก็งงเหมือนกันนะว่า
เออ ทำไมเป็นอย่างนั้น
มันหายไปตั้งนานแล้วพอกินเข้าไปแค่สอง
เห่อะเลย
กินไปแค่แบบ มื้อเดียวอ่ะแต่มันก็เป็นขึ้นมาเลยอ่ะ
ใช่
เราก็เลยรู้สึกว่าเออสงสัยแบบ
แล้วนี่นอนไม่หลับก็เอาสูตรอาหารเสริมที่ช่วยนอนหลับไปใช้เป็นไงบ้างใช้แล้วเป็นไงบ้าง
น่าจะเกี่ยวนะ ถ้า
ปกติเป็นคนนอนไม่ค่อยหลับ
เป็น herb เป็นสมุนไพรอะฮะ
เขาให้เขาทานสามตัวเขาสั่งเองเออเขาบอกเลยอ่ะ
เหรอโอ้ไฮโซ
อ๋อก็คือจริงๆก็คือก็ ก็กินแล้วก็หลับ
กินแล้วเป็นไงบ้างดีไหมหลับสบายหลับลึกเมื่อเทียบกับสมัยก่อน
หลับสบายหลับลึก ใช่ สมัยก่อนรู้สึกว่าวิตกจริตกลัว
มีตกกระวดเออเออ
จิตตกเลย
ใช่กินไปมันก็ซึงใกล้ๆนอน
ใช่
รู้เนี่ย
ก็กินแล้วมันก็
เป็นคนที่เครียดเรื่องงานเยอะ
ก็รู้สึก
อืม
ใช่แล้วเป็นนอนไม่หลับ
ว่า
อืม
<laughs> ก็แบบกินไปก็คือมั่นใจว่ามันไม่เป็นไรก็กินได้ก็กินทุกวันอะไรเงี้ย
เออเออ เออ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 เห็นไหม
อืม ก็บทสรุปสุดท้ายเนี่ยก็เป็นแรงบันดาลใจนะก็ขอขอบคุณมากที่คุณหลิงนะให้เกียรติกับทางรายการแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้ชมทางบ้านหลายคน
อ่ะ อืม
ที่คิดจะดูแลตัวเองและอยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับก็เห็นเรื่องราวของคุณหลิงแล้วเนี่ยเป็นตัวอย่างเป็นสมการที่ดีเลยนะครับแล้วเราก็จะมีชีวิตมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นนะครับขอบคุณมากครับ
อืม อืม
โอ้โฮ พี่หมอมาศ นี่เป็นปรากฏการณ์หนึ่งนะที่เกิดจากความรู้สึกของพี่เขาเนาะ
งงละสิ
งงสิ เพราะว่าอย่างที่พี่บอกไง
อ่ะไปดูภาวะนี้ ไปดูภาวะนี้กันเลยดีกว่าจะได้ไม่งงนะครับนะภาวะนี้เนี่ยเป็นภาวะที่เกิดที่ลำไส้โดยที่เกิดที่ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กซึ่งเป็นลำไส้ส่วนที่มีการย่อยและการดูดซึมอาหารนะครับตรงบริเวณลำไส้เล็กนี่นะครับกระเพาะเรากินอาหารไปจะอยู่ที่กระเพาะกระเพาะก็จะย่อยก็จะอาหารก็จะลำเลียงมาที่ลำไส้เล็กนะครับลำไส้เล็กตรงนี้ก็จะมีน้ำย่อยออกมาแล้วก็ทำการย่อย
อืม ครับ
แล้วก็ดูดซึมอาหารที่บริเวณนี้นะครับอาหารที่เหลือผ่านการดูดซึมแล้วก็จะเข้าสู่ลำไส้ใหญ่ออกมาเป็นอุจจาระตามภาพดังดังนี้นะครับ
เดี๋ยว อืม
ปัญหาเกิดที่ลำไส้เล็กที่เราเห็นตรงนี้นี่นะครับนะซึ่งตรงเนื้อเยื่อผนังตรงนี้นะครับมันมีเซลล์ที่บุผนังของมันดูนะยื่นเป็นหินงอกหินย้อยแล้วในส่วนตรงที่หินงอกหินย้อยตรงนี้เนี่ยเป็นเซลล์เรียงกันชั้นเดียว
อืม ครับ
เซลล์ตรงนี้เนี่ยเกิดการอักเสบนะแล้วก็เกิดการบวมพอเกิดการอักเสบแล้วเกิดการบวมปุ๊บก็ทำให้การดูดซึมสารอาหารเนี่ยแย่ลง โดยเฉพาะอย่างยิ่งรอยต่อระหว่างเซลล์ตรงนี้ที่มันเคยอยู่กันชิดติดแน่นเหมือนกำแพงรั้วที่มันชิดแน่นเลยเนี่ยมันเกิดแยกออกพอแยกออกเป็นไงหมาก็ลอดวิ่งไปวิ่งมาได้ใช่ไหมอ่า
อืม อื ม
หมาในที่นี้ของเราก็คือก็คือสิ่งแปลกปลอมที่มันเคยอยู่ในลำไส้มันไม่เคยดูดซึมเข้ามาได้มันก็ผ่านเข้ามาได้ผ่านเข้ามาได้แล้วไปไหนไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่อยู่ในเนื้อเยื่อผนังลำไส้พอกระตุ้นภูมิคุ้มกันในเนื้อเยื่อผนังลำไส้แล้วก่อให้เกิดปัญหาของการทำงานของลำไส้ที่ผิดพลาดตามมานะ
ครับ อืม
ซึ่ง ทำให้เกิดการขาดสารอาหารเชื้อรานะแพ้ง่ายผื่นผิวหนังกระวนกระวายภูมิคุ้มกันทานลดลงความจำเสื่อมอารมณ์แปรปรวนท้องอืดจุกเสียดนะ
อุ๊ยน่ากลัว
สิวในวัยผู้ใหญ่
อืม
เซปเดิม
อืม
เหล่านี้เป็นต้นนะครับนะ
ครับ
บางทีโรคแพ้ภูมิตัวเองก็พบว่าเกี่ยวข้องนะ เอส แอล อี รูมาตอยอะไรทั้งหลายนี้นะครับนะการสู้รบกันในผนังลำไส้ตรงนี้เนี่ยนะครับนะมันก็สามารถที่จะเกิดขึ้นจากพฤติกรรมการกินการนอนความเครียด
อืม
ยาปฏิชีวนะนะอาหารแพ้สารอาหารเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับนะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งเหล่านี้เนี่ยคือเป็นภาวะที่เราเจอได้ค่อนข้างบ่อย
ครับ อืม
แล้วก็เป็นภาวะที่มักจะเกิดในสังคมเมืองที่มีความเจริญ
ครับ
นะอาหารที่มีการแปรรูปการแพ้อาหารแฝงนะ
อืม
ความเครียดการอดนอนนอนน้อยกินยาลดกรดพร่ำเพรื่อเคี้ยวอาหารไม่ละเอียดการกินอาหารที่เร่งรีบ
อา
รวมไปถึงโรคภัยไข้เจ็บการให้ยาฉายแสงอันนั้นก็เป็นอยู่แล้วนะ
เออๆ
แต่ว่าในคนปกติทำไมถึงเป็นเยอะเพราะว่าวิถีชีวิตแบบนี้เนี่ยมันล่อแหลมและสุ่มเสี่ยง
โอ้
ต่อการเกิดภาวะนี้
ครับ
พักสักครู่
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าพี่หมอจะคุยอะไรต่อ
เราจะเล่าให้ฟังว่าแล้วสุขสุขภาพอนามัยของลำไส้ที่ดีเนี่ย จะป้องกันภาวะนี้ได้อย่างไรเราจะมาเล่าให้ฟังนะครับซึ่งเอ่อเราจะเห็นได้ว่าภาวะเมื่อกี้เมื่อเกิดขึ้นแล้วเนี่ยอาการมันไปแสดงออกที่อื่นนะ
ครับ
ที่ผื่นผิวหนังภูมิคุ้มกันบ้าบอคอแตกบอแปแต่ต้นเหตุเนี่ยอยู่ในลำไส้ซึ่งเป็นอวัยวะซ่อนเร้นที่เราไม่ได้ใส่ใจแล้วพฤติกรรมของเราหลายต่อหลายอย่างก็ล่อแหลมต่อการเกิดให้ลำไส้พังนะพักสักครู่ช่วงหน้านะครับเราจะมาดูกันว่าเราจะป้องกัน
อืม ครับ คือ
ภาวะนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร
ช่วงหน้าจะปฏิบัติตนยังไงนะครับแล้วก็ให้สุขภาพดีเกิดขึ้นที่ลำไส้ครับไปที่ไหนไม่ได้ครับเดี๋ยวกลับมาพบกับ Anti-Aging by หมอมาศครับ
ในวันนี้นวัตกรรมความงามได้ก้าวหน้ามาอีกขั้น กับการศัลยกรรมที่เป็นธรรมชาติที่สุด สวยที่สุด และปลอดภัยที่สุด ไม่ว่าจะเป็นการผ่าตัดตกแต่งดวงตาด้วยเทคนิคพิเศษ หรือการเสริมจมูกด้วยซิลิโคนใหม่ล่าสุด บิดได้ งอได้ ไม่เสียทรง และเป็นธรรมชาติ จากประสบการณ์การดีไซน์รูปหน้ามาอย่างยาวนาน ทุกเสียงตอบรับล้วนประทับใจกับความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ด้วยการออกแบบความงามจากคุณเป้พีระยุทธผู้เชี่ยวชาญด้านการดีไซน์รูปหน้า
ก็รู้สึกดี คือตอนแรกอะลูกตากลัวแต่ทีเนี้ยพี่ชาย
อืม
พี่สาวหรือใครที่เขาเห็นเราเขาก็อิจฉามากเลย เขาบอกทำไมหน้าไม่เขียว
อืม
แต่ลูกตาคือแบบเจ็บทรมานเนาะตอนทำเรารู้สึกกลัว
อืม อุ๊ยในนี้น่าสวยอะ
กลัว
แต่กลายเป็นว่าหน้าเราไม่บวมทุกคนไม่รู้ว่าเราเพิ่งไปทำจมูกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
น้องสะใภ้ก็เลยตามมาด้วยเพราะว่าเพื่อนเขาไปทำแล้ว แล้วเขาไม่โอเคเขาอยากมาแก้เพราะคือคือเขาเห็นหน้าตุ๊กตาแล้วเขาคิดว่าเออเขาอยากมาทำที่นี่
อืม
ทุกคนเอางี้นะคะ ถ้าทุกคนรู้ว่าออนทำมา ทุกคนจะถามคำเดียว เจ็บไหมต้องวางยาสลบไหม
เออใช่
ออนจะบอกว่า เจ็บตอนฉีดยาชาแล้วที่เหลือออนสลบเองคือหลับค่ะเพราะมันไม่รู้สึกอะไรเลยแล้ว
ครับ ครับ
แล้วเหมือนพื้นที่มันแบบมันสบายมัน relax มากในการในการทำตา
อืม อืม
มันทุกอย่างมัน relax จริง ๆ นะคะ
อ่าพูดง่ายๆครับว่าแผลสวยมากนะครับแล้วเครื่องตัดเนี่ยเครื่องเลเซอร์ก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่ด้วยก็อย่างอย่างที่เห็นนะครับอันนี้คือสามวันหลังทำแล้วก็นะครับอันนี้หลังทำทันทีนะครับก็เรียกว่าทุกๆอย่างจะดีขึ้นในสไตล์แบบที่คุณควรจะเป็นนะครับกับ Smart Clinic Smart Makeover ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อยากสัมผัสความสวยแบบเป็นธรรมชาติ ต้องที่ Smart Clinic ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ แปด หก สาม สอง สี่ สี่ แปด สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปดมหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิต เปิดสอนหลักสูตรวิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาวิทยาการชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ ศาสตร์แห่งการดูแลรักษาสุขภาพแนวใหม่ ที่กำลังมาแรงในขณะนี้ กลุ่มวิชาเวชศาสตร์ชะลอวัยและฟื้นฟูสุขภาพ สำหรับผู้ที่จบปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต รับจำนวนรุ่นละ สิบห้า คน
จริงๆแล้วเนี่ยเริ่มแรกเลยจะไม่ได้ไม่ได้ตั้งใจมาเรียนทางด้านนี้แต่คือเอ่ออยากเรียนปริญญาโทสักใบหนึ่งแล้วเราไป
อือฮึ
search ดูเอ้ยศาสตร์นี้กำลังมาแรง
อืม
นะคะเราก็เลยก็เลยอ่ะลองเฮ้ยมันใช่อ่ะมันคือมันคือตัวเราเลยเพราะว่าทุกวันนี้เวลาทำงานถ้าเกิดว่า
น่าสนใจ ค่ะ
เพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่อยู่ที่โรงพยาบาลเห็นกันอ่ะจะเห็นยำ ทำงานมานานมากเออแต่ว่าหน้ายำยังเหมือนเดิม <laughs> อ่าเพราะว่าเวลาเราเรียนเนี่ยเราเอาวิชาความรู้ที่เราได้มาเนี่ยมาใช้กับตัวเองก่อนเริ่มแรกนะคะแล้วเวลาคนอื่นเขาเห็นเนี่ยเขาก็เชื่อมั่น
เปิดรับสมัครแล้วตั้งแต่มกราคมถึงเมษายนของทุกปี ติดต่อสอบถามที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง แปด เก้า เก้า สาม เจ็ด ศูนย์ สอง ห้า เจ็ด แปด ศูนย์ ศูนย์ สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ สอง เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ สอง สี่ แปด